สวัสดีค่ะทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการแนะนำทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ประชาชนผู้ที่จะมาใช้บริการการตรวจเลือดของโรงพยาบาลอุดรธานีนะคะ ซึ่งโรงพยาบาลอุดรธานีก็ ให้บริการการเจาะเลือดล่วงหน้าด้วยนะคะ นะคะประชาชนเนี่ยสามารถมาใช้บริการ การเจาะเลือดล่วงหน้าที่โรงพยาบาลอุดรธานีได้ค่ะ และประโยชน์ของการมาเจาะเลือดล่วงหน้านะคะ ก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ทั้งช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ แล้วก็ลดการแออัดนะคะ แล้วก็ลดการรอคอยด้วยค่ะในวันที่มาพบแพทย์นะคะ แล้วก็สำหรับการเตรียมตัวนะคะ จะต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะคะ หนึ่งเลยก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็ใบนัดค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือใบแลบค่ะ ที่จะต้องใช้นำไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อที่จะขอตรวจเลือดนั่นเองค่ะ และขั้นตอนการมาใช้บริการเนี่ยจะมียังไงบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
คนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อ ณัชชาอินสิงห์ค่ะ
ค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราจะเจาะเลือดกัน ก่อนที่จะเจาะเลือด รบกวนประชาสัมพันธ์ในเรื่องการเจาะเลือดให้หน่อยนะคะ ก็คือตอนนี้ กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์นะคะ และพยาธิวิทยาของโรงพยาบาลอุดร แผนกห้องเจาะเลือดชั้น2นะคะ เปิดให้บริการเจาะเลือดนอกเวลา นะคะ กรณีที่1กรณีที่ เปิดให้บริการก็คือที่ตึกอำนวยการนะคะ เราเปิดให้บริการจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลา 6:30 น. ถึง 1 ทุ่มนะคะ ส่วน วันอาทิตย์เราจะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 7 7.00 น. ถึง 12.00 น. นะคะ อันนี้กรณีที่เราเจาะแลบล่วงหน้า แล้วก็ ถ้าในเวลาราชการเหมือนกัน เราสามารถที่จะเปิดให้บริการกรณีคนไข้ที่ต้องการเจาะแลบล่วงหน้านะคะ ให้ไปรับบริการที่ตู้บัวแคร์หลังโรงพยาบาลนะคะ เราเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8.00 น. ถึง 12.00 น. นะคะ โดยทางกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์และพยาธิวิทยาอำนวยความสะดวกให้คนไข้โดยมีสถานที่จอดรถให้นะคะ แล้วก็ บริการเป็น one stop service ก็คือตั้งแต่ขบวนการทำบัตรเจาะเลือดแล้วก็นำส่งตัวอย่างให้นะคะ รบกวนประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้เดี๋ยวเชิญคนไข้เอาแขนวางที่ บริเวณเจาะเลือดเลยค่ะ เจาะเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นใบประกันเวลานะคะ เพื่อรับผลตรวจ ในวันที่คนไข้มารับบริการที่โรงพยาบาลอุดร ให้ถือใบประกันเวลาตัวนี้ที่ระบุว่า PLAB นะคะ ยื่นกับพยาบาลหน้าห้องตรวจได้เลย คุณหมอจะดูผลผ่านระบบคอมพิวเตอร์นะคะ โดยไม่ต้องมารอรับบริการที่หน้าห้องเจาะเลือดนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเจาะเลือดล่วงหน้าใช่ไหมครับเชิญครับเชิญข้างในครับ เชิญได้เลยนะครับ หมอนัดพรุ่งนี้เหรอครับ โอเคครับ ใบนัด อันนี้ลงทะเบียน
อันนี้แล้วก็ใบนัดผมจะแนบให้ด้วยกัน ใบนี้เก็บไว้นะครับ บัตรประชาชนคืนครับผม ฉันวางเลยครับ
ทำมือเลยนะครับ เจ็บนิดนึงนะครับ โอเคครับปล่อยมือครับ
โอเคครับผมเรียบร้อยครับ แล้วทีนี้ผลเลือดนะครับ ผลเลือดนี้คุณหมอห้องตรวจเพิ่งจะดูในคอมเองนะครับ ว่าที่หมอนัดมาแล้วก็เอกสารยื่นห้องตรวจเลยครับ เรียบร้อยครับผม
สำหรับการมาใช้บริการการเจาะเลือดล่วงหน้าของโรงพยาบาลอุดรธานีนะคะ ทุกท่านหลายท่านนะคะ ก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าโรงพยาบาลอุดรธานีของเราเนี่ยมีจุดให้บริการเจาะเลือดล่วงหน้าด้วยกันถึง 2 จุดด้วยกันเลยนะคะ โดยจุดแรกค่ะ จะอยู่ที่ชั้น 2 อาคารอำนวยการของโรงพยาบาลอุดรธานีนั่นเองค่ะ เมื่อมาถึงโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมคะก็ทุกท่านนะคะก็สามารถที่จะไปกดบัตรคิวได้ที่ชั้น 1 หรือว่าชั้น 2 ก็ได้นะคะ เมื่อ กดบัตรคิวเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำบัตรคิวนั้นไปยื่นที่หน้าห้องตรวจกับเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่นะคะ เรียกเข้าห้องเจาะเลือดนั่นเองค่ะ และสำหรับจุดบริการที่ 2 ก็คือตู้เจาะเลือดล่วงหน้าบัวแคที่จะตั้งอยู่ที่บริเวณลานจอดรถหลังโรงพยาบาลอุดรธานีนะคะ จุดนี้นะคะ ไม่ต้องกดบัตรคิวนะคะ สามารถยื่นบัตรประชาชน ใบนัดแล้วก็ใบแลบกับเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะลงทะเบียนให้นะคะ แล้วก็รอเจาะเลือดเพื่อส่งตรวจได้เลยค่ะ และสำหรับเวลาให้บริการของตู้เจาะเลือดบัวแคนะคะ ก็จะ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกาถึงเที่ยงนะคะ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ และในวันที่ 23 ธันวาคมนี้นะคะ ก็จะเริ่มให้บริการการเจาะเลือดล่วงหน้าที่ศูนย์บริการใกล้บ้านท่านนะคะ เพื่อความสะดวกสบายนะคะ ซึ่งสามารถใช้บริการได้ทุกสิทธิการรักษา และก็ทุกโรคที่มีนัดกับโรงพยาบาลอุดรธานีนะคะ ซึ่งเครื่องมือที่ใช้นะคะ ก็เป็นมาตรฐานเดียวกันกับที่ใช้ในโรงพยาบาลเลยค่ะ สำหรับศูนย์ส่งเสริมสุขภาพชุมชนเมืองนะคะ เปิดให้บริการด้วยกัน 3 ศูนย์ดังนี้ค่ะ 1 คือศูนย์ส่งเสริมสุขภาพชุมชนเมืองโรงพยาบาลอุดรธานี 1 2 ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพชุมชนเมืองโรงพยาบาลอุดรธานี 2 และ 3 คือศูนย์ส่งเสริมสุขภาพชุมชนเมืองวัดป่าโนนนิเวศค่ะ ซึ่งจะเปิดให้บริการในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และ ในเวลา 7:30 น.ถึง 9 น.ค่ะ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ และสำหรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ เปิดให้บริการด้วยกัน 4 แห่งดังนี้นะคะ ก็คือ 1. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาคา 2. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสูง 3. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสามพร้าว และ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนตูมค่ะ ซึ่งจะเปิดให้บริการในวันอังคารและวันพุธในเวลา 7:30 น.ถึง 9 น.ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์เช่นกันค่ะ และการมาใช้บริการการเจาะเลือดล่วงหน้าก่อนวันมาพบแพทย์ของโรงพยาบาลอุดรธานีนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทุกสิทธิ์การรักษาและก็ทุกโรคที่มีนัดกับทางโรงพยาบาลอุดรธานีเลยค่ะ และก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์นี้เลยค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการแสดงความคิดเห็นใดๆนะคะ ก็สามารถพิมพ์ได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ สามารถติดตามสาระดีๆด้านสุขภาพได้ที่ช่องเต้าเจี้ยวโรงพยาบาลอุดรธานีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย